สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเดชน์อีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับครูเด่นมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วเอครั้งก่อนจำได้ไหมครับครูเด่นสอนเรื่องอะไรไปนะสอนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนนั่นเองของเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละถูกไหมครับดังนั้นวันนี้ครูเด่นบอกไว้แล้วว่าจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันครับดังนั้นถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับให้เปิดหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่มหนึ่งไปที่หน้าหกสิบเก้าได้เลยครับนี่เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วนะครับจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้ ดังนั้นครูเล่นไม่รอช้าขอเริ่มกันกับข้อที่หนึ่งกันเลยครับข้อที่หนึ่งขออ่านคำสั่งก่อนครับเขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยนะครับวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและแสดงวิธีทำพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนั่นเองโอเคนะดังนั้นเริ่มกันกับข้อที่หนึ่งเลยครับ ข้อที่หนึ่งอ่านโจทย์ก่อนนะเขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่าหอประชุมแห่งหนึ่งครับมีเก้าอี้อยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบตัวเป็นเก้าอี้พลาสติกสามส่วนห้าของ จำนวนเก้าอี้ทั้งหมด ที่เหลือเป็นเก้าอี้ไม้ หอประชุมแห่งนี้มีเก้าอี้ไม้กี่ตัวเอาแล้วครับดังนั้นโจทย์ปัญหาของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันซึ่งเมื่ออ่านโจทย์จบปุ๊บก็เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งครับวิเคราะห์โจทย์ปัญหานักเรียนก็ต้องทราบว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างอืม อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้ครับ มีอะไรบ้างโจทย์บอกว่าหอประชุมแห่งหนึ่งนักเรียนยกมาเลยครับอ่า หอประชุมแห่งหนึ่งครับ มีเก้าอี้ อยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับ ทีนี้เขาบอกต่อว่าเป็นเก้าอี้พลาสติกเท่าไหร่ครับ เป็นเก้าอี้พลาสติก อยู่เท่าไหร่ เศษสามส่วนห้าของจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดนะครับอ่า ของจำนวน เก้าอี้ทั้งหมด และเขายังบอกต่อครับว่าที่เหลือเป็นเก้าอี้อะไรเก้าอี้ไม้ดังนั้น ที่เหลือ เป็นเก้าอี้ไม้ครับชุบ อ่ะทีนี้เขาถามว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เขาถามว่าอะไรครับนักเรียนเขาถามว่าหอประชุมแห่งนี้มีเก้าอี้ไม้กี่ตัวนักเรียนก็เขียนไปเลยครับถามว่าหอประชุม แห่งนี้นะครับ มีเก้าอี้ไม้ กี่ตัวชุบ อ่ะมา ดังนั้น ตรงนี้นะเมื่อนักเรียนเขียนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็สามารถไปเข้าขั้นตอนที่สองได้เลยครับก็คือการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหานั่นเองดันมาดูครับเขาบอกว่าอะไรหอประชุมแห่งหนึ่งเนี่ยมีเก้าอี้อยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบตัวซึ่งเพื่อนขอวาดก่อนเลย มีเก้าอี้นะครับชึบชึบ อันนี้คือเก้าอี้อยู่เท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับดังนั้นทั้งหมดตรงนี้รวมกันเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบตัว ชุบ นี่ คุณได้มาแล้วนะตรงนี้นะทีนี้เขาบอกว่า เป็นเก้าอี้พลาสติกสามส่วนห้าของจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดหมายความว่าตรงนี้มันต้องแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ส่วนครับห้าส่วนนั้นคุณแบ่งเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าอาจจะไม่เท่านะนักเรียนคุณแบ่งใหม่นิดนึงชึบมาดู อ่ะประมาณนี้มองให้มันเท่ากันแล้วกันนะนั้นแบ่งได้ทั้งหมดคือห้าส่วนเขาบอกว่าเป็นเก้าอี้พลาสติกไปแล้วกี่ส่วนสามส่วน ดังนั้นตรงนี้เป็นเก้าอี้พลาสติกสามส่วนนะครับ โอเคนะก็คือสามส่วนห้าตรงนี้เป็นเก้าอี้พลาสติกครับ สามส่วนครูเล่นขอใช้เป็นสีแดงแล้วกันครับตรงนี้เป็นเก้าอี้พลาสติกดังนั้นเขาบอกว่าที่เหลือมันเหลือกี่ส่วนเหลืออีกสองส่วนครับตรงนี้ก็ต้องเป็นเก้าอี้ไม้ซึ่งนักเรียนดูจากแผนภาพเนี่ยก็ตอบได้แล้วครับว่าเป็นเก้าอี้ไม้อยู่เท่าไหร่ครับสองส่วนจากทั้งหมดห้าส่วนนั่นเองโอเคเนาะดังนั้นก็จะได้มาแล้วครับแบบนี้ดังนั้นอันนี้เป็นวิธีการเช็คเดี๋ยวครูเช็คให้ดูนะทีนี้ไปดูครับการแก้ปัญหานักเรียนก็ต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนั้นขั้นที่หนึ่งนักเรียนต้องทราบก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยเรามีห้าส่วนถูกไหมครับรวมกันเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบตัวเป็นเก้าอี้พลาสติกเท่าไหร่ สามส่วนห้าของจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดดังนั้นนักเรียนต้องรู้ครับว่าในส่วนที่เป็นเก้าอี้พลาสติกเนี่ยคือเท่าไหร่ สามส่วนห้าดังนั้นครูขอเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้นะ จะได้ว่าอะไรเก้าอี้พลาสติกครับก็คือเป็นสามส่วนห้าของจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดของก็คือคูณนะครับเก้าอี้ทั้งหมดก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบตัว ดังนั้นเจ้าตัวนี้เป็นเก้าอี้พลาสติกเขาบอกว่าที่เหลือแสดงว่าที่เหลือก็คือต้องลบออกจากทั้งหมดถูกไหมครับดังนั้นนักเรียนต้องนำทั้งหมดลบออกด้วยเก้าอี้พลาสติกครับทั้งหมดก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ลบเก้าอี้พลาสติกตัวนี้จะเหลือเป็นจำนวนเก้าอี้ไม้นั่นเองได้มาแล้วนะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ต้องเริ่ม โดยการแสดงวิธีทำครับชุบมา ทีนี้ นักเรียนก็ต้องเริ่มจากขั้นที่หนึ่งครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งคือยังไงนะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยขั้นที่หนึ่งครับคือยังไงเอ่ยเดี๋ยวครูขอเขียนใหม่นะครับฝั่งนี้มาดูขั้นที่หนึ่งมีวงเล็บไหมครับมีดังนั้นนักเรียนเริ่มทำจากในวงเล็บก่อนดังนั้นขั้นที่หนึ่งก็คือมีเก้าอี้อะไรเก้าอี้พลาสติกนะครับโอเคนะอย่างขั้นที่หนึ่งก็คือมีเก้าอี้พลาสเดี๋ยวครูเล่นค่อยเขียนสรุปตอนท้ายแล้วกันเนาะ ขั้นที่หนึ่งก็คือเศษสามส่วนห้าคูณกับ ห้าร้อยเจ็ดสิบครับซึ่งเป็นการคูณนักเรียนสามารถตัดทอนได้ช่วยครูนักเรียนตัดทอนนิดนึงครับ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าเหลือเศษอีกสอง ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ดังนั้นข้างบนนักเรียนจะเหลือหนึ่งร้อยสิบสี่คูณกับสามคูณให้ครูนักเรียนนิดนึงครับ ขอทดเลขนะหนึ่งร้อยสิบสี่คูณกับสามครับ สามคูณกับสี่เป็นสิบสองเขียนสองทดหนึ่งครับสามคูณหนึ่งเป็นสามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สามคูณหนึ่งเป็นสามดังนั้นจะได้ทั้งหมดคือสามร้อยสี่สิบสองตัว เอาละครับ ดังนั้นเจ้าตัวนี้ก็คือเก้าอี้อะไรเก้าอี้พลาสติกดังนั้นนักเรียนเขียนนิดนึงครับว่ามีเก้าอี้พลาสติกอยู่เท่าไหร่นะ มีเก้าอี้พลาสติกอยู่สามร้อยสี่สิบสองตัวดังนั้นนักเรียนต้องไปทำขั้นที่สองครับ มา ขั้นที่สองนักเรียนได้มาแล้วว่าเจ้าก้อนนี้ทั้งหมดก็คือเป็นเท่าไหร่นะสามร้อยสี่สิบสองขั้นที่สองนักเรียนก็ต้องนำค่าทั้งหมดที่มีอยู่ไปลบกับสามร้อยสี่สิบสองครับดังนั้นจะได้ว่า นักเรียนก็จะมีเก้าอี้ไม้ที่เหลือเป็นเก้าอี้ไม้นะดังนั้นเขียนครับ ว่าจะมีเก้าอี้ไม้อยู่เท่าไหร่เอ่ยเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ลบกับ สามร้อยสี่สิบสองนั่นเองซึ่งลบเลขให้ครูณเดชน์นิดนึงครับจะได้ว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบครับลบกับสามร้อยสี่สิบสองซึ่งอันนี้ครูตั้งลบให้ดูนะ ศูนย์ลบสองไม่ได้ยืมมาเป็นสิบครับเจ็ดให้ยืมไปแล้วเหลือหกครับ สิบลบสองเหลือแปดครับหกลบสี่เหลือสองแล้วก็ห้าลบสามเหลือสองครับ ดังนั้นจะได้ว่ามีเก้าอี้ไม้อยู่สองร้อยยี่สิบแปดตัวนั่นเอง ดังนั้นเมื่อนักเรียนได้คำตอบมาแล้วเรียบร้อยนักเรียนก็เขียนสรุปนิดนึงครับเขาถามว่าหอประชุมแห่งนี้มีเก้าอี้ไม้กี่ตัวนักเรียนก็เขียนสรุปนิดนึงครับว่า ดังนั้นหอประชุมแห่งนี้ครับ หอประชุมแห่งนี้ มี เก้าอี้ไม้อยู่เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบแปดตัวนั่นเองครับโอ้โหได้มาแล้วเสร็จเรียบร้อยเมื่อนักเรียนได้คำตอบมาแล้วผ่านไปทั้งหมดสามขั้นตอนแล้วนะครับนักเรียนอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองดังนั้นไปดูกันเลยครับว่าข้อนี้จะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบได้ว่ายังไงบ้างมาดู ดังนั้นครูขอยกประโยคสัญลักษณ์ไปเขียนนะครับ ก็คือจากห้าร้อยเจ็ดสิบลบกับสามส่วนห้าคูณกับ ห้าร้อยเจ็ดสิบครับเท่ากับช่องว่างชุบมาดูการตรวจสอบคำตอบหนึ่งเลยนักเรียนดูครับเจ้าตัวนี้นะครับนักเรียนมาดูตรงนี้ครับเจ้าตัวนี้สามส่วนห้านะครับของห้าร้อยเจ็ดสิบตัวนี้นะนักเรียนคำนวณตรงนี้ก่อนถ้านักเรียนคิดเป็นเลขกลมๆนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเขาใกล้เคียงตัวไหนใกล้เคียงหกร้อยถูกไหมครับใกล้เคียงหกร้อยดังนั้นจะได้ว่าเศษสามส่วนห้าของห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยต้องเป็นไงกว่าต้องน้อยกว่าเศษสามส่วนห้าของหกร้อยครับซึ่งช่วยครูเนหานิดนึงครับเศษสามส่วนห้าของหกร้อย ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้าเหลือเศษอีกหนึ่งเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับสามเป็นสามร้อยหกสิบโอเคนะดังนั้นหมายความว่าเศษสามส่วนห้าของห้าร้อยเจ็ดสิบต้องน้อยกว่าสามร้อยหกสิบนะครับโอเคนะดังนั้นคำตอบของนักเรียนเป็นไงครับห้าร้อยเจ็ดสิบไปลบกับสามร้อยหกสิบเท่ากับอะไรเอ่ยลบให้ครูนิดนึงเหลือศูนย์เหลือหนึ่งเหลือสองก็คือได้คำตอบมาแล้วคือสองร้อยสิบแต่คำตอบของนักเรียนต้องเป็นไงกว่าต้องมากกว่าสองร้อยสิบนะครับซึ่งซึ่งย้อนกลับไปดูคำตอบครับคำตอบของนักเรียนได้สองร้อยยี่สิบแปดครับซึ่งสองร้อยยี่สิบแปดเนี่ยมากกว่าสองร้อยสิบดังนั้นจึงถือว่าคำตอบที่นักเรียนมีอยู่เป็นไงครับสมเหตุสมผลนั่นเองโอเคเนาะไม่น่ายากนะครับข้อนี้ไหนใครทำข้อนี้ถูกบ้างยกมือให้ครูเด่นชื่นใจหน่อยนี่น่ารักมากนะครับดังนั้นส่วนคนไหนที่ถูกแล้วเนี่ยก็ดีแล้วโอเคนะพยายามไปฝึกทำโจทย์ต่อส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังผิดอยู่แก้ไขให้ถูกต้องนะครับโอเคนะโดยดูเฉลยไปพร้อมๆกับครูณเด่นเนาะงั้นข้อเดียวยังไม่หนำใจครูเด่นขอต่ออีกหนึ่งข้อได้ไหมเอ่ยได้เนาะไปต่อข้อที่สองกันครับมาเริ่มจากอ่านโจทย์ก่อนเลยครับเขาบอกว่าป้ามีข้าวเจ้าอยู่เก้าเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมครับมีข้าวกล้องอยู่หกเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมถ้านำข้าวทั้งสองชนิดมารวมกันและแบ่งใส่ถังสองใบเท่าๆกันนำมารวมครับนักเรียนนำมารวมนักเรียนต้องจินตนาการได้นะก็คือเอาสองส่วนนี้มารวมกันก็คือมาบวกแล้วก็นำไปแบ่งใส่ถังสองใบเท่าๆกันคือการอะไรการหารนี่ดังนั้นนักเรียนต้องนึกภาพออกแล้วนะว่านำสองส่วนมาบวกกันแล้วหารด้วยสองนั่นเองครับถังแต่ละใบจะมีข้าวอยู่ถังละกี่กิโลกรัมดังนั้นเมื่ออ่านโจทย์เสร็จปุ๊บก็เขียนครับว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างอ่าโจทย์กำหนดให้ว่าเลยครับป้าเนี่ยมีข้าวเจ้าอยู่อ่า เก้าเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมคุณขอเขียนตัวย่อนะครับ มีข้าวกล้องอยู่ เท่าไหร่เอ่ยหกเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมครับเขาบอกต่อว่าถ้านำข้าวทั้งสองชนิดมารวมกัน อ่าเขาบอกว่า ถ้านำข้าว ทั้งสองชนิดนะครับ มารวมกันครับ นี่ แล้วยังไงต่อครับพอรวมกันเสร็จปุ๊บแบ่งใส่ถังสองใบเท่าเท่ากัน และ แบ่ง ใส่ถัง สองใบครับ เท่าเท่ากัน ทีนี้เขาถามครับนักเรียนเขียนเลยครับว่าโจทย์เขาถามว่าอะไร ดังนั้นโจทย์เขาถามว่าอะไรเอ่ยโจทย์เขาถามว่าถังแต่ละใบจะมีข้าวสะจะมีข้าวอยู่ถังละกี่กิโลกรัมดังนั้นเขียนครับว่า ถามว่าถังแต่ละใบครับนี่ จะมีข้าวอยู่ เท่าไหร่ครับถังละกี่กิโลกรัม ชึบเมื่อครูนักเรียนเขียนจบแล้วนักเรียนอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้ววิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้วเข้าขั้นตอนที่สองครับก็คือการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหานั่นเองซึ่งข้อนี้อ่านโจทย์แล้วนักเรียนทราบว่าป้ามีข้าวเจ้าอยู่เท่านี้ครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นส่วนของข้าวเจ้านะครับชึบ มาดู โอเคนะเป็นส่วนของข้าวเจ้ามีอยู่เท่าไหร่ครับข้าวเจ้า มีอยู่เก้าอ่าคุณขอเขียนลงมาข้างล่างนิดนึงครับ มีอยู่เก้าเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมนะครับทีนี้เขาบอกว่ามีข้าวกล้องอยู่เท่าไหร่ครับ น้อยกว่านะก็จะสั้นๆกว่ามีข้าวกล้องอยู่ประมาณ หกเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมครับเขาบอกว่าถ้านำข้าวทั้งสองชนิดมารวมกันดังนั้นเขานำข้าวทั้งสองชนิดมารวมกันจะได้เป็นแบบนี้ครับ นำมารวมกันก็จะมาบวกถูกไหมครับดังนั้นจะได้เท่ากับแบบนี้เลยนี่ ได้เท่ากับความยาวทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะดังนั้นอันนี้คือนำมารวมกันแล้วนะครับจะได้เป็นแบบนี้นะทีนี้เขาบอกว่านำไปแบ่งใส่ถังก็คือนำส่วนที่ได้มาแล้วเนี่ยไปแบ่งเท่าๆกันเป็นกี่ส่วนสองส่วนดังนั้นครูเรียนแบ่งครึ่งเลยครับชึบสองส่วน ได้มาแล้วโอเคนะซึ่งสองส่วนนี้เท่ากันเขาบอกว่าถังแต่ละใบเขาถามใบเดียวนะครับจะมีข้าวอยู่ถังละกี่กิโลกรัมดังนั้นเขาถามใบเดียวก็คือถามแค่ส่วนนี้ครับ ชึบโอเคนะแต่นักเรียนต้องทราบนะครับว่าทั้งหมดตรงนี้มาจากอะไรเอ่ย มาจากเก้าเศษเจ็ดส่วนสิบครับไปรวมกับหกเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองโอเคเนาะ ไม่น่ายากนะครับดังนั้นข้อนี้เมื่อนักเรียนมองแผนภาพออกแล้ว ดูนะ ตอนแรกเขามีอยู่สองส่วนนะครับสองสีนำมารวมกัน แบบนี้ชึบ อ่า พอได้มาแล้วก็รวมกันเป็นอันใหญ่อันหนึ่งครับแล้วก็แบ่งครึ่งเขาถามแค่ส่วนที่เป็นถังเดียวก็คือถังแต่ละใบเขาถามฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับมองภาพออกเนาะดังนั้นเมื่อวางแผนเสร็จปุ๊บเข้าขั้นตอนที่สามครับการแก้ปัญหาก็เริ่มจากการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับมาครับ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอะไรเอ่ย ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องนำข้าวทั้งสองชนิดมารวมกันก็คือนำมาบวกกันครับจะได้เก้า เศษเจ็ดส่วนสิบไปบวกกับ หกเศษหนึ่งส่วนสองครับ เมื่อบวกกันเสร็จปุ๊บทำไงครับบวกกันแล้วเอาไปแบ่งเป็นสองส่วนก็คือต้องไปหารด้วยสองนั่นเองครับนี่ นำไปหารด้วยสองแล้วเท่ากับช่องว่าง ดังนั้นก็เริ่มกันเลยครับมีวงเล็บก็เริ่มทำจากขั้นที่หนึ่งก่อน ดังนั้นก็แสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ อ่ามาดู ขั้นที่หนึ่งนักเรียนก็เริ่มจากการนำจำนวนคละมาบวกกันครับซึ่งครูเด่นสอนแล้วว่า ถ้ามันมีจำนวนเต็มอยู่เป็นจำนวนคละแบบนี้ให้นำจำนวนเต็มมาบวกกันก่อนดังนั้นจับเก้าบวกกับหกครับเป็นเท่าไหร่นะเป็นสิบห้า ดังนั้นตัวนี้จะได้สิบห้านะครับบวกกับต่อไปก็เป็นเศษส่วนครับตัวนั้นเลยก็คือมีเศษเจ็ดส่วนสิบครับแล้วก็ไปบวกกับใครเศษหนึ่งส่วนสองครับ ชึบ ได้มาแล้วตัวนี้นะ ที่นักเรียนตอบครูนิดนึงครับเวลาบวกลบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ส่วนสิบกับส่วนสองคอรนอคือสิบเก่งมากดังนั้นเจ้าส่วนสิบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเจ้าส่วนสองต้องคูณด้วยห้าส่วนห้านั่นเองครับอันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะ ดังนั้นจะได้ว่าสิบห้าบวกกับเท่าไหร่เอ่ย เศษเจ็ดส่วนสิบแล้วก็บวกฝั่งนี้คือเศษห้าส่วนสิบนั่นเองครับ โอเคนะดังนั้นจะได้เท่าไหร่นะครับชึบบวกให้ครูนิดนึง ข้างในเป็นสิบห้าบวกกับ สิบสองส่วนสิบนั่นเองโอเคนะเมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนสังเกตก่อนว่าตัวนี้ครูจะเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือห้าเศษสิบสองส่วนสิบ โอเคไหมซึ่งตัวนี้นะแต่เขาไม่นิยมเขียนแบบนี้เพราะอะไรครับนักเรียนสังเกตนะเพราะมันเป็นเศษเกินอยู่ดังนั้นนักเรียนต้องทำเจ้าตัวนี้ให้เป็นจำนวนคละก่อน แล้วตัวนี้จะได้อะไร ห้าโทษสิบห้าบวกกับหนึ่งคูณสิบเป็นสิบเดี๋ยวจะได้สิบห้าบวกกับหนึ่งเหลือเศษสองส่วนสิบซึ่งเศษสองส่วนสิบเนี่ยทำให้เป็นอย่างต่ำได้ก็คือเอาสองตัดทอนเหลือเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองครับ ชุบ ตรงนี้ครูเขียนเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้านะ แล้วนักเรียนสังเกตต่อว่าขั้นที่สองอ่ะครูนักเรียนขอเขียนขั้นที่สองนะครับ ขั้นที่สองนักเรียนต้องนำจำนวนตรงนี้ไปทำไงไปหารครับนักเรียนหารด้วยสองซึ่งครูเรียนบอกแล้วว่าถ้าเป็นการคูณหรือการหารเรามักจะไม่เขียนเป็นจำนวนคละเราทำเป็นเศษ เกินครับเก่งมาก ดังนั้นเจ้าตัวนี้นักเรียนบวกกันก่อนได้เลยครับตรงนี้นะ มาดู สิบห้าบวกกับหนึ่งเป็นสิบหก ดังนั้นตัวนี้จะได้เป็นครูเรียนขอไปทดข้างบนนะ สิบหกเศษหนึ่งส่วนห้า นักเรียนต้องทำเป็นเศษเกินให้ครูณเด่นนิดนึงครับจะได้ว่า นำสิบหกไปคูณกับห้าเป็นแปดสิบบวกกับหนึ่งเป็นเศษแปดสิบเอ็ดส่วนห้านั่นเอง ดังนั้นขั้นที่สองนักเรียนจะได้ว่า เศษแปดสิบเอ็ดส่วนห้าแล้วก็ไปหารด้วยสองนะครับตัวนี้นะ หารด้วยสองจำได้ใช่ไหมสองที่เขาไม่เขียนตัวส่วนคือส่วนเป็นหนึ่งดังนั้นจะเท่ากับแปดสิบเอ็ดส่วนห้านักเรียนต้องเปลี่ยนจากหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยครับจากเศษสองส่วนหนึ่งก็ต้องคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ดังนั้นตอบครูณเด่นนิดนึงครับข้อนี้ตัดทอนเป็นอย่างต่ำไม่ได้แล้วนะข้างบนคูณกันได้แปดสิบเอ็ดครับข้างล่างคูณกันได้สิบ แต่ข้อนี้จะได้เป็นเศษแปดสิบเอ็ดส่วนสิบซึ่งนักเรียนก็เขียนตอบเป็นจำนวนคละให้เรียบร้อยนั่นเองครับซึ่งจะได้ว่าเท่าไหร่เอ่ย สิบคูณกับแปดเป็นแปดสิบเหลือเศษหนึ่งส่วนสิบนั่นเองนั้นก็เขียนตอบนิดนึงครับว่าอะไรนะเขาถามว่าถังแต่ละใบจะมีข้าวอยู่ถังละกี่กิโลกรัมก็เขียนตอบครับดังนั้นเขียนว่า ถังแต่ละใบครับ จะ มีข้าวอยู่ ถังละเท่าไหร่เอ่ย แปดเศษหนึ่งส่วนสิบหน่วยเป็นกิโลกรัมนั่นเองครับได้มาแล้วเรียบร้อยเมื่อนักเรียนได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สี่ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองครับไปดูกันเลยครับว่าข้อนี้จะตรวจสอบแล้วสมเหตุสมผลหรือเปล่านะนั้นครูเอ็นขอเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็คือเก้าเศษเจ็ดส่วนสิบนะแล้วก็บวกกับหกเศษหนึ่งส่วนสองแล้วหารด้วยสองนะครับ มาดู ชุบ ฝั่งนี้ครับประโยคสัญลักษณ์นะครับ เก้าเศษเจ็ดส่วนสิบบวกกับหกเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็หารด้วยสองเท่ากับช่องว่างอ่ะมาดู ขอแวบไปดูนิดนึงครับว่าถูกหรือยังเมื่อกี้ฟึบฟึบนี่ได้มาแล้วนะครับแบบนี้เลยนะไปดูที่นักเรียนต้องตรวจสอบนะครับความสมเหตุสมผลและนักเรียนสังเกตนะครับว่า เจ้าตัวเนี้ย เก้าเศษเจ็ดส่วนสิบเนี่ยน้อยกว่าใครน้อยกว่าสิบตัวนี้นะ น้อยกว่าสิบครับ และเจ้าตัวนี้ก็คือหกกว่าๆก็ต้องน้อยกว่าใคร น้อยกว่าเจ็ด โอเคไหมน้อยกว่าเจ็ดดังนั้นตัวหนึ่งน้อยกว่าสิบตัวหนึ่งน้อยกว่าเจ็ดดังนั้นบวกกันหารสองแสดงว่าถ้าครูเน่นเอาสิบบวกเจ็ดครับแล้วก็ไปหารด้วยสองเนี่ย ครูเด่นจะได้สิบเจ็ดส่วนด้วยสองถูกไหมสิบเจ็ดหารด้วยสองจะเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียน ก็คือครึ่งหนึ่งง่ายๆเลยนะพูดง่ายๆเลยนะครับว่ามันคือครึ่งหนึ่งถูกไหมเอ่ยของสิบเจ็ดตัวนี้นะจะได้เท่าไหร่ครับมาดู นั้นจะได้สิบเจ็ด หารด้วยสองก็คือคูณด้วย เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองโอเคนะครับซึ่งตัวนี้ตัดทอนไม่ได้นะนักเรียนก็จะได้สิบเจ็ดส่วนสองครับ ทำเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ครับ สองคูณแปดเป็นสิบหกเหลือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองซึ่งคำตอบของนักเรียนครูบอกแล้วว่าของเราจริงๆอ่ะมันน้อยกว่านะครับน้อยกว่าทั้งสองตัวเลยดังนั้นคำตอบของนักเรียนจะต้องน้อยกว่าแปดเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมเอ่ยดังนั้นลองย้อนกลับไปดูครับว่าคำตอบของเราคือเท่าไหร่ครับ คำตอบของเราคือได้แปดเศษหนึ่งส่วนสิบน้อยกว่าไหมน้อยกว่าแปดเหมือนกันนะครับแต่ตัวที่เราคำนวณได้คือเศษหนึ่งส่วนสิบนะดังนั้นเขียนนิดนึงครับว่า คำตอบที่ได้แปดเศษหนึ่งส่วนสิบเนี่ยเป็นไงกว่า น้อยกว่าแปดเศษหนึ่งส่วนสองดังนั้นจึงสมเหตุสมผลนั่นเอง โอเคนะครับได้เนาะอันนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นผ่านไปแล้วนะครับครูเรียนสอนแบบฝึกหัดไปกี่ข้อครับนักเรียนสองข้อด้วยกันดังนั้นนักเรียนคนไหนถูกยกมือให้ครูดูหน่อย เฮ้ยชื่นใจมากมีคนถูกนะแต่ยังเอ๊ะยังเห็นมีคนผิดอยู่ดังนั้นถ้าใครผิดอยู่แก้ไขให้ถูกต้องนะครับแล้วอย่าลืมถ้าอยากเก่งขึ้นให้ไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้โดยใช้ควบคู่กับหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป .6 เล่มหนึ่งนั่นเองครับโอเคนะงั้นวันนี้ครูเรนสอนไปเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวครูเรนต้องขอตัวไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันดังนั้นไปเจอเจอกับครูเรนได้ใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education